นะครับว่า ขอความร่วมมือผู้
ทำไมต้องทำหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยอะคะ หนูเล่นอะไร หนูเล่นอะไร Atom
ยางธรรมชาติที่มีส่วน
หนูดูอะไรอะคะ
หรือยางทำฟาร์มเพื่อส่งออกให้มากขึ้น
หนูดูอะไร
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการขั้น
ดูตัวเองในกระจกเหรอคะ กระจกสะท้อนเหรอลูกหืม
ก็คือเปิดโรงงานแปรรูปยางให้เพิ่มมากขึ้นเร่งรัดเพื่อจะได้เอายางดิบที่มันล้มอยู่เนี่ยนะ เอามาผลิตแปรรูป มีอธิบายง่ายๆอย่างนั้น ผลอันเนื่องมาจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้อย่างน้อยคุณถาวรเสนเนียมกับคณะ แกนนำ16อำเภอ
วันนี้ Atom นอนตื่นสายนะคะ ตาเลยติดตีอย่างเงี้ยค่ะ
สสงขลาอดีตแกนนำ
ตอนนี้ 7:48 แล้ว Atom เพิ่งตื่นตอน 7:40 ตื่นสายมาก ทุกวัน 6:30 หนูก็ตื่นแล้วนะ
ชาวสวนยางจาก 16 อำเภอกว่า
มันคือเส้นอะไรนะ ตอนนี้ Atom กำลังฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมัดน้อยๆ มือซ้าย มือขวา แต่ Atom ยังไม่คลานนะคะ Atom 7 เดือน 13 วันแล้ว Atom ยังไม่คลานเลย 7 เดือน 14 วันแล้วเนี่ย วันนี้วันที่ 13 เนาะ ยังไม่คลานเลยนะคะ
สนชคุณสุรพล
นั่นแน่ นั่นแน่ เอาไม่ได้นะ นี่ แล้ว
ได้แจ้งกับที่ประชุม สภาชาวสวนยางว่ามีข่าวดีมาแจ้ง
แลบลิ้นให้แม่ทำไม
1. บอร์ดการยางแห่งประเทศไทย
เอาไว้ให้หนูดูตอนโตนะ
มอบหมายให้แก้ปัญหายางหมดเป็นระบบโดยองค์การคลังสิน